สวัสดีครีเอเตอร์ทุกๆคนนะคะ วันนี้เก๋อยากจะมาทักทายทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไอ challenge ประจำสัปดาห์ของแต่ละคน ใครสำเร็จบ้างแล้วยกมือขึ้นด้วยนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าใครเสร็จแล้ว ส่วนสำหรับของเก๋นะคะ ก็ยังไม่เสร็จค่ะ เหลืออีกนิดนึง วันนี้อากาศของแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ ส่วนอยู่ที่หนองคาย อำเภอโพนพิสัยตอนนี้ แดดค่ะ แดดแต่ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ อากาศกำลังดีค่ะ แดด มีพื้นที่ไหนตอนนี้ยังหนาวอยู่คะ ยังอากาศเย็นอยู่บ้างคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ครีเอเตอร์ทุกคนขอให้สู้ๆ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ก็ ขอให้สู้ๆทุกคนค่ะ สักวันหนึ่ง พวกเราทุกคนก็จะประสบความสำเร็จในการเป็นครีเอเตอร์นะคะ และก็ในการจะไปคว้าเงินกลางอากาศด้วยกันนะคะ ลูกชายกำลังเป็นช่างซ่อมจ้ะ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แค่อยากมาทักทายทุกคนเฉยๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ